สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News ประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2025 นะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่มากที่ต้องคุยกัน
ใช่ค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองมากจริง
ครับกับการเดินเกมของประธานาธิบดีทรัมป์ที่เกิดขึ้นแทบจะพร้อมๆกันเลย แต่ส่งผลสะเทือนไปคนละวงการเลยครับ ทั้งตลาดการเงินแบบเก่าและก็โลกคริปโต
ๆ มันเหมือนกับการเดินหมากสองกระดานพร้อมกันเลยนะคะ ซึ่งก็น่าสนใจมากว่าเป้าหมายสุดท้ายของเขาคืออะไรกันแน่
โอเคครับ งั้นเรามาแกะกันเลยดีกว่า มาเริ่มที่กระดานแรกก่อน เรื่องที่สื่อการเงินทั่วโลกกำลังจับตากันอยู่
เรื่องประธาน Fed คนใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มีข่าวลือหนาหูมากจาก CNBC ว่าประธานาธิบดีทรัมป์อาจจะประกาศชื่อประธานธนาคารกลางสหรัฐคนใหม่
เร็วมาก
เร็วขนาดไหนครับ
อาจจะตั้งแต่สัปดาห์แรกของเดือนมกราคมปีหน้าเลย ซึ่งนี่มันเปลี่ยนไทม์ไลน์ที่ทุกคนคาดการณ์ไว้หมดเลยนะคะ
โห เร็วกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยค่ะ ปกติเรื่องใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะ
ครับ การส่งสัญญาณว่าจะประกาศเร็วแบบนี้มันเหมือนการโยนหินถามทางครั้งใหญ่ใส่ตลาดการเงินเลยค่ะ
แล้วการประกาศที่มันเร็วขึ้นเนี่ย มันส่งผลยังไงบ้างครับ
คือสิ่งที่ตลาดกลัวที่สุดจริง ๆ แล้ว ไม่ใช่คำถามว่าใครจะมาเป็นประธาน Fed คนใหม่นะคะ
อ๋อ
แต่คือความไม่แน่นอนที่มันลากยาวต่างหาก การประกาศชื่อเร็วเท่าไหร่ ก็เหมือนเป็นการบีบให้ความไม่แน่นอนมันจบลงเร็วเท่านั้น
ก็คือบังคับให้นักลงทุนทั่วโลกต้องเริ่มคาดการณ์นโยบายการเงินชุดใหม่ทันทีเลย
ใช่ค่ะ จะมารอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆ แบบที่เคยทำกันในปีหน้าเนี่ย ตอนนี้ทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว
เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการชิงลงมือก่อนเพื่อคุมเกมฝั่งนโยบาย แต่ว่าที่น่าทึ่งคือในเวลาไล่เลี่ยกันเลย อีกฝั่งหนึ่งก็มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจไม่แพ้กัน
เรื่องการซื้อ Bitcoin เพิ่ม
ใช่ครับ ข้อมูลจาก Bubble Maps ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มวิเคราะห์ข้อมูลบนบล็อกเชน เขาเปิดเผยว่า Trump Media ใช้เงินอีก 40 ล้านดอลลาร์ ซื้อ Bitcoin เพิ่มอีก 450 BTC
และที่สำคัญเลยนะคะ คือเป็นการโอนเข้ากระเป๋าเงินสาธารณะแบบเปิดเผยเลย ไม่ใช่การซื้อแบบเงียบๆ
อืม
มันเหมือนการประกาศจุดยืนให้โลกรู้เลยค่ะ การทำแบบนี้มันสะท้อนว่านี่ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรอีกต่อไป แต่เป็นการเพิ่ม Bitcoin เข้าไปในงบดุลของบริษัทอย่างเป็นทางการเลย
เป็นการแสดงความเชื่อมั่นในสินทรัพย์ตัวนี้แบบชัดเจนมากๆ
ใช่ค่ะ
คือผมเข้าใจเรื่องการซื้อ Bitcoin นะครับ แต่ว่าการที่บริษัทเทคโนโลยีจะซื้อคริปโตมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ ทำไมครั้งนี้มันถึงดูมีความหมายมากกว่าปกติครับ หลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือเปล่า ฝั่งหนึ่งคือเกมการเมือง อีกฝั่งคือเรื่องธุรกิจ มันจะเกี่ยวกันได้จริงๆเหรอครับ
นี่แหละค่ะคือจุดที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้เลย ถ้าเรามองแยกกันมันก็คือข่าวสองชิ้นแต่ถ้าเราเอามันมามองพร้อมๆกันปุ๊บ
ครับ
มันคือภาพของยุทธศาสตร์เดียวกันเลย
ภาพเดียวกันยังไงครับ
มันคือภาพของคนคนหนึ่งที่กำลังวางตำแหน่งตัวเองทั้งสองฝั่งของกระดานการเงินค่ะ ฝั่งหนึ่งคือการเข้าไปคุมกฎกติกาของระบบการเงินเดิม
ขานอำนาจในการแต่งตั้งคนที่คุมนโยบายการเงินของโลก
ถูกต้องค่ะ ส่วนอีกฝั่ง
อีกฝั่งก็คือการถือ hedge
ใช่เลยค่ะ ถือสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงอย่าง Bitcoin ซึ่งมันอยู่นอกระบบการเงินเดิม เพื่อป้องกันตัวเองจากความผันผวนของระบบที่ตัวเองกำลังจะเข้าไปเปลี่ยนแปลง มันเป็นการเดินเกมที่ต้องบอกว่าเฉียบแหลมมาก ไม่ว่าเราจะชอบเขาหรือไม่ก็ตามนะคะ
โห
ต้องยอมรับว่าเขาเข้าใจอำนาจของเรื่องเล่าทางนโยบาย และอำนาจของสินทรัพย์ที่อยู่นอกการควบคุม
พอฟังแบบนี้แล้วภาพมันเปลี่ยนไปเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องนโยบายกับการลงทุนแล้วจริง ๆ แต่มันคือการเดินเกมที่เข้าใจอำนาจของเงินทั้งในระบบเก่าและระบบใหม่เลย
อืม
คือมือหนึ่งกำลังจะชี้ตัวคนคุมปุ่มสภาพคล่องของโลก ส่วนอีกมือก็ตุนสินทรัพย์ที่อยู่นอกระบบนั้นเพิ่ม โห ไม่เคยนึกถึงมุมนี้มาก่อนเลยครับ
ถูกต้องค่ะ นี่จึงไม่ใช่แค่สัญญาณกระทิงหรือหมีสำหรับตลาดคริปโตแบบที่เราวิเคราะห์กันปกติ แต่มันอาจเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจทางการเงินครั้งสำคัญ
ที่การเมืองและคริปโตเริ่มทับซ้อนกันจนแยกไม่ออกแล้ว
ใช่ค่ะ ปี 2026 จึงอาจจะไม่ใช่แค่ปีของนโยบายใหม่ แต่เป็นปีที่โลกจะได้เห็นการเมืองและคริปโต เดินเกมอยู่บนกระดานเดียวกันอย่างแท้จริง
เป็นภาพที่ชัดเจนและน่าติดตามมาก ๆ ครับ ว่าเกมนี้จะดำเนินต่อไปยังไง
ค่ะ ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้นะคะ
ครับ
นี่อาจเป็นครั้งแรกเลยที่เราเห็นภาพชัดเจนว่า ผู้นำทางการเมืองไม่ได้มองคริปโตเป็นแค่สินทรัพย์เก็งกำไรอีกต่อไปแล้ว แต่เขามองมันเป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์บนกระดานอำนาจทางการเงินระดับโลกคำถามสำคัญก็คือ เมื่อการเมืองและคริปโตเดินเกมอยู่บนกระดานเดียวกัน อะไรคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปกับนิยามของเงิน และอำนาจในอนาคต
เป็นคำถามที่น่าขบคิดจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Crypto News ด้วยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ